ดอกเพียงตั้งแต่เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลบ้านเลขที่ให้ชัดเจน มาให้ป้าเดือนป้าเดือนก็ส่งให้ทั่ว ประเทศพู้นล่ะ ทั่วประเทศไทยล่ะ ส่งให้พี่น้อง ไกลๆส่งให้เบิด อันผู้เพิ่นอยู่ อันประเทศนอกเพิ่นตอบได้ป้าเดือนก็ส่ง เพราะว่าเพิ่นนั่น ส่งเป็นนั่นผ้าห่มนั่นล่ะไปให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นแฮ่งส่งให้ลูกหลานเพิ่นอยู่เมืองไทยนะบ่ได้ส่งไปนอกส่งเมืองไทย เพราะว่าเพิ่นสิมาเมืองไทยอยู่เพิ่นก็เลยให้ส่งไปหาลูกหลานในเมืองไทย คันสมมุติว่าพวกฝรั่งมังค่าเพิ่นตอบป้าเดือนได้ ผู้ใดเพิ่นผ่านแล้วป้าเดือนก็สิไปโยนสติกเกอร์ให้ โยนสติกเกอร์เป็นเงินรางวัลให้เขาเจ้าเป็นสติกเกอร์อยู่ Super Thanks Super Chat Super Sticker ป้าเดือนสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะให้ เขาเจ้า เพราะว่าช่องที่ป้าเดือนผ่านมาแล้วป้าเดือนก็ แจกให้เขาเจ้าแล้วแจกผ้าห่มผ้าหยังให้เขาเจ้าแล้วเรียบร้อยแล้ว ยังตั้งแต่สองช่องนี่ล่ะบ่ทันได้แจกเพราะว่าป้าเดือน บ่ทันผ่าน ผ่านช่องไหนก็สิแจกช่องนั้นล่ะพี่น้อง แต่ช่องนี้ป้าเดือนก็สิแจกห่มคือเก่าคันป้าเดือนผ่าน เพราะว่าเหลืออยู่อีกกัน 2,000 ชั่วโมงก็สิผ่านแล้วเนาะ คันมีคน มาให้ช่วยกำลังใจให้หลายๆก็สิได้ผ่านไวอยู่ดอกพี่น้อง ผ่านแล้วก็สิแจกพี่แจกน้องตามที่คำเว้าไว้นะ เพราะว่าป้าเดือนเคยแจกไปแล้ว ป้าเดือนก็แจกจั่งซี้ ช่องอื่นเพิ่นก็แจกคือกันบางช่องก็แจกบางช่องก็บ่แจกแล้วตั้งแต่เราสินั่นดอกอยู่กับเราเนาะพี่น้องเนาะ ช่องอื่นเขาเจ้าผ่านแล้วเขาเจ้าก็บ่แจกก็มี แต่ว่าป้าเดือนอยากแจกซื่อๆดอก อยากให้กำลังแรงใจพี่ใจน้องซื่อ อัน ขาตั้งกล้องนี่ป้าเดือนการ ไปเบิ่งช่องลุงมิตรลุงมิตรก็แจกให้ป้าเดือนคือกันแจกคือหยังติ แจกคือการจับฉลากเพิ่นจับได้ ของป้าเดือนก็ได้ไมค์ได้อัน ขาตั้ง ป้าเดือนอันนี้บ่ได้ซื้อนี่เพราะว่าลุงมิตรเขาแจก นี่ขาตั้งกล้องอันนี้ เขาแจกให้ป้าเดือนดีๆ ป้าเดือนบ่ต้องได้ซื้อนี่ขาตั้งกล้องจั่งซี้ อันนี้ป้าเดือนบ่ได้ซื้อลุงมิตรเขาแจก ช่องเขาเจ้าแจกให้ อันนี้ยังค่อยซื้อ อันนี้ป้าเดือนซื้อเอง อันนี้ป้าเดือนซื้อเองสองอัน สามอัน สี่อันของป้าเดือน ขาตั้งกล้องป้าเดือนสี่อัน เอาไปไว้พู้น เอาไปไว้อยู่อุดรก็มี อยู่อั่น ยามไปอุดรก็ไปไลฟ์อยู่อุดร ยามไปบ้านลพบุรีก็ไปไลฟ์อยู่บ้านลพบุรีพู้น ขาตั้งกล้องไว้ไว้พู้นซั้นเดะ ก็เลยบ่ได้นั่น อยู่นี่เอาไว้สองอัน อยู่นี่ก็ไว้สองอัน อันนี้ก็สิขออนุญาตปิดเสียงเด้อ ก็สินอนก่อนพี่น้อง มันตี 1 แล้ว แต่ว่าก็สิหันนั่นทางพุ้น หันไปทางพุ้น หันหน้ากล้องไปทางพี้ เพราะว่าสิได้เอาตุ๊กตาไปตั้งไว้ทางพุ้น เอาตุ๊กตาช้างไว้ทางพุ้น คนก็สินอนตอน ก็สิขออนุญาตนอนก่อนบัดนี้ แต่ว่าก็สิปิดเสียงไว้อยู่ดอกพี่น้อง งวดหนึ่งนอนบ่ปิดเสียง <laughs> เขาเจ้าว่า โอ้ย จะแม่นนอนกรนเนาะ ป้าเดือนว่าติ บ่ฮู้แล้วว่าซั่นดอก ว่าตั้งแต่ผู้อื่น บัดนี้มาถืกเจ้าของ ไคตั่วนอนกรนซื่อบ่ตดพร้อมว่าซั่น ก็เลยสิขออนุญาตนอนก่อนเด้อแม่บัง คุณ คนช่วยคน ข้อยขออนุญาตนอนก่อนเด้อ ข้อยสิปิดเสียงไว้บัดนี้ ข้อยสินอนก่อนจักคราวก่อน มันตี 1 แล้ว ข้อยอยากนอนแล้ว ขออนุญาตนอนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย